สวัสดีค่ะ บทเรียนออนไลน์วันนี้พบกับคุณครูเฉลิมศรีในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการวัดความสูงโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานที่เราจะใช้วัด ก็เหมือนกันกับเรื่องของการวัดความยาวนะคะ ถ้าเราต้องการวัดสิ่งของเพื่อเปรียบเทียบ เราก็ต้องเลือกใช้สิ่งของสิ่งเดียวมาเป็นหน่วยในการวัด เพื่อเปรียบเทียบความยาวนะคะ ความสูงก็เช่นกัน เราก็ใช้สิ่งของสิ่งนั้นมาใช้ในการวัดความสูงถ้าต้องการเปรียบเทียบนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ
การวัดความสูงโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน
การวัดความสูงของสิ่งที่กำหนดให้ โดยใช้แถบกระดาษแข็งแทนความยาว1หน่วย โต๊ะ สูง4หน่วย ตู้ สูงประมาณ6หน่วย
นักเรียนมาลองทำแบบฝึกหัดเรื่องการวัดความสูงโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะคะให้นักเรียนทำใส่สมุดคณิตศาสตร์นะคะ วาดรูปภาพลงไปก่อนกำหนดให้กระดาษแข็ง1อันแทนความสูง1หน่วยนะคะ มีกระดาษแข็งอยู่กี่อันที่ซ้อนกันขึ้นไป และก็วาดโคมไฟไป4อันนะคะ โคมไฟกอ โคมไฟขอ โคมไฟคอ และโคมไฟงอ เติมคำตอบตามคำถามดังต่อไปนี้นะคะ คำถามแรกนะคะ โคมไฟกอสูงกี่หน่วย นักเรียนไปเปรียบเทียบกระดาษแข็งกับโคมไฟกอนะคะ ว่าสูงกี่หน่วย นับได้เท่าไหร่ เขียนคำตอบเป็นตัวเลขลงไปค่ะ คำถามที่2นะคะ โคมไฟขอสูงทั้งหมดกี่หน่วย นักเรียนดูโคมไฟขอนะคะ อันสีแดงนะ นับตามกระดาษแข็งขึ้นไปค่ะ สูงเท่าไหร่ เติมคำตอบเป็นตัวเลขลงไปค่ะ ที่3นะคะ โคมไฟคอ ก็คืออันที่เป็นสีครีมนั่นนะคะ มีความสูงทั้งหมดกี่หน่วย ดูที่กระดาษแข็งนะคะ สูงขึ้นไปเท่าไหร่ นับดูค่ะ ได้แล้วเติมตัวเลขที่เป็นคำตอบลงไปค่ะ ข้อที่4นะคะ โคมไฟงอ อันสุดท้ายนะคะ อันที่ด้านพื้นฐานเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นโคมไฟขึ้นไป โคมไฟงอ สูงทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ นับกระดาษแข็ง นับได้เท่าไหร่ เติมตัวเลขที่เป็นคำตอบลงไปค่ะ ข้อที่5นะคะ โคมไฟอะไรสูงที่สุด โคมไฟกอ โคมไฟขอ โคมไฟคอ หรือโคมไฟงอนะคะ เขียนตัวอักษรลงไป โคมไฟไหนสูงที่สุด เขียนคำตอบลงไปค่ะ เปรียบเทียบกันจากโคมไฟทั้ง 4 อันนั้นนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ โคมไฟอะไรเตี้ยที่สุด ดูที่โคมไฟ 4 อันเปรียบเทียบกันนะคะ โคมไฟกอ โคมไฟขอ โคมไฟคอ หรือว่าโคมไฟงอ เขียนชื่อตัวอักษรนั้นลงไปค่ะ โคมไฟอะไรเตี้ยที่สุดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ โคมไฟอะไรกับโคมไฟอะไรที่มีความสูงเท่ากัน มีทั้งหมด 4 โคมไฟเปรียบเทียบกัน มีอยู่ 2 โคมไฟที่มีความสูงเท่ากันนะคะ โคมไฟอะไรกับโคมไฟอะไรเอ่ย นักเรียนหาเจอแล้วเติมคำตอบลงไปนะคะ นักเรียนทำงานให้เสร็จอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ รูปภาพที่วาดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปหน้าแบบฝึกหัดที่เราทำนะคะ ส่งคุณครู คุณครูรอตรวจ และให้คะแนนนักเรียนอยู่นะคะ เมื่อนักเรียนส่งงานมาคุณครูก็เช็คเวลาเรียนให้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ